เมย์พิชญ์นาฏสาขากร หลังถือฤกษ์ดีของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควงแขนแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก อัครวัชระ คงศิริการ เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย เช่นเดียวกับนักแสดงสาวและยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเบส รักวนี ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศภายในงานแต่งของเมย์และไฮโซบิ๊กที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น โอบล้อมไปด้วยคนที่รักทั้งสองอย่างคับคั่ง แต่งานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น แถมอมยิ้มไปตามๆกัน หลังจากที่เบสได้ควงหนุ่มแพททริคไปร่วมยินดีในครั้งนี้ด้วย โดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางสตอรี่ ไอ จี ขณะร่วมเฟรมคู่กับบ่าวสาว และมีหนุ่มแพททริคยืนอยู่อีกข้าง พร้อมกับแนบข้อความของสาวเมย์ที่บอกว่าอยากบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพททริคนะ ชวนมางานด้วยได้นะ และอีโมจิรูปหัวใจ ซึ่งเธอก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า ชวนมาแล้วนะคะพี่เมย์ ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์คนสวย ซึ่งนี่ถือเป็นการออกงานคู่กันครั้งแรก หลังจากที่ทั้งเบสและแพททริคถูกจับตาความสัมพันธ์ และหลายคนเองก็เชียร์ให้ทั้งสองเป็นคู่รักกันจริงๆนั่นเอง